การเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์เป็นการเคลื่อนที่ในสองมิติ กล่าวคือ มีการเคลื่อนที่ทั้งในแนวราบและแนวดิ่งพร้อมกัน ถ้าติดตามการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างช้าๆ จะพบว่าทิศทางความเร็วมีการเปลี่ยนทิศทางและเปลี่ยนขนาดอยู่ตลอดเวลา เมื่อพิจารณาการเคลื่อนที่ที่แต่ละจุดพบว่าเวกเตอร์ของความเร็วมีทิศที่ตำแหน่งต่างๆ ดังรูป เมื่อพิจารณาเวกเตอร์องค์ประกอบของความเร็วในแนวราบและแนวดิ่ง พบว่าเวกเตอร์ของความเร็วในแนวราบมีขนาดคงที่และทิศทางคงที่เสมอ แสดงว่าวัตถุไม่มีความเร่งในแนวราบ แต่องค์ประกอบของเวกเตอร์และความเร็วในแนวดิ่งมีขนาดเปลี่ยนแปลงและทิศทางเปลี่ยนแปลง แสดงว่าวัตถุมีความเร่งในแนวดิ่ง